ขั้นตอนการฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทย ง่ายๆ ที่เซเว่นอีเลฟเว่น และก่อนเข้าไปติดตามรับชม หากชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ BY Station หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังกันถึงในส่วนของการฝากเงินของทางธนาคารกสิกรไทย แต่ว่าเราจะไม่ได้ไปฝากที่สาขานะคะ ไม่ได้ไปฝากที่ธนาคาร วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการฝากเงินง่ายๆ ผ่านช่องทาง 7-Eleven ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการเพิ่มความสะดวกในการทำธุรกรรมการฝากเงินให้กับลูกค้าของธนาคารในการที่จะให้บริการในการฝากเงินเข้าบัญชีของตนเองนะคะ โดยสามารถทำได้ทุกสาขาเลยด้วย ตั้งแต่ช่วงเวลา 0:01 น.นะคะ ก็คือเรียกว่าหลังเที่ยงคืนไปจนถึง 23:30 น.ของทุกวันสำหรับเงื่อนไขค่าธรรมเนียมในการรับฝากเงินนะคะ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ 1 บาทจนถึง 30,000 บาทต่อรายการนะคะจะคิดค่าธรรมเนียม 15 บาท ซึ่งสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อวันต่อบัญชี มีค่าธรรมเนียมต่อรายการนะคะ ต่อครั้งเนี่ยคือ 15 บาท ทางนี้เนี่ยอัตราค่าธรรมเนียมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปโดยเป็นไปตามประกาศในเรื่องของค่าธรรมเนียมของทางธนาคารนะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ แต่ณปัจจุบันตอนนี้ก็คือ 15 บาท ต่อการฝากต่อครั้งเนี่ยได้ไม่เกิน 30,000 บาทสำหรับสิ่งที่จะต้องเตรียมสำหรับการฝากเงินนะคะ ง่ายมากๆ นั่นก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ต้องการทำรายการฝากเงินนะคะ แล้วก็ต้องมีเลขที่บัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะคะ หรือจะเป็นเงินฝากกระแสรายวันของทางธนาคารกสิกรไทยก็ได้ แล้วก็ในเรื่องของเงินสดค่ะ ที่เราต้องการจะฝากพร้อมกับค่าธรรมเนียมในการฝากด้วย ซึ่งขั้นตอนการฝากเงินก็ง่ายๆมาก ๆ เลยสำหรับขั้นตอนแรกเราก็ให้แจ้งกับทางพนักงานนะคะ ว่าเราจะต้องการฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทย หลังจากนั้นแสดงบัตรประชาชนนะคะ ให้พนักงานตรวจสอบข้อมูล สอดบัตรประชาชนที่เครื่องรูดบัตรค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้กดทำรายการที่เครื่องรูดบัตรนะคะ ตามขั้นตอนดังนี้ก็คือ1เนี่ยจะมีการให้กรอกเลขที่บัญชีของทางธนาคารกสิกรไทยนะคะ ที่ต้องการฝากเงินเข้าบัญชี 2 กรอกเบอร์โทรศัพท์ของผู้ฝากนะคะ 3 กรอกจำนวนเงินที่ต้องการฝาก 4 ตรวจสอบความถูกต้องของรายการนะคะว่าเลขบัญชี แล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องการฝากเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะ หลังจากนั้นกดยืนยันข้อมูลได้เลย ขั้นตอนต่อไปค่ะยื่นเงินสดพร้อมค่าธรรมเนียมให้กับพนักงานได้เลยนะคะทำรายการสำเร็จค่ะรับสลิปรายการเพื่อใช้เป็นหลักฐานนะคะ ซึ่งทางนี้ระบบจะส่ง SMS นะคะยืนยันรายการไปยังเบอร์โทรศัพท์ของผู้ฝากให้อีกด้วยนะคะ ว่าได้ทำการฝากสำเร็จเรียบร้อยแล้วเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนการฝากเงินง่ายๆนะคะ ที่สามารถฝากได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยสำหรับลูกค้าธนาคารกสิกรไทยที่ต้องการฝากเงินเข้าบัญชี เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในกรณีที่คุณอาจจะต้องการฝากเงิน แต่ว่าอาจจะไม่มีสาขาใกล้ๆอยู่บริเวณนั้นนะคะ ก็ใช้บริการผ่านทางช่องทาง 7-Eleven ได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
I was sitting at a cafe, staring out the window, dreaming of a love like fire. Every moment led me to something, but I never could get higher. I was thinking one day maybe it happened. I believe in the magic, but fairy tales are lies.